สวัสดีค่ะทุกคนเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะกับลูกนาคตัวกลมวันนี้ได้องุ่นเคียวโฮเจลลี่มา สั่งมาประมาณ1เดือนกว่าจะได้ก็เราจะมาลองชิมกันว่าระหว่างองุ่นเคียวโฮเจลลี่กับองุ่นเคียวโฮแท้ๆเนี่ย อันไหนมันจะอร่อยกว่ากัน มาแกะเลย มาลองดูซิ ว่าข้างในมันจะเป็นยังไงบ้าง 1 2 3 1แพ็คก็จะมีทั้งหมดกี่ลูกเนี่ย มีทั้งหมด7ลูกนะมีทั้งหมด7ลูก องุ่นเคียวโฮอะค่ะเขาก็มีทั้งสีม่วงแล้วก็สีเขียววันนี้อยากลองที่เป็นแบบสีเขียวก็เลยได้แต่สีเขียวมาเดี๋ยวเรามาเริ่มเทกันเลย นี่โอ้มีทั้งหมด6ลูก7ลูกมีทั้งหมด7ลูก โอ้พอเทมากลิ่นมันหอมออกมาเลยอ่ะโอ้พอจับไปแล้วเนี่ยเหมือนลูกโป่งอ่ะ <laughs> ยืดยืดยืนยืนนะ หอมหอมอยู่หอมอยู่ งั้นเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงบ้าง บอกว่าให้ใช้ไม้จิ้มจิ้มเดี๋ยวมันจะแตก ออกมาแล้ว ได้มาแล้วเนาะอันนี้ แกะออกมาแล้ว นี่ เดี๋ยวดมอีกทีหนึ่ง กลิ่นหอมหอม ออกหวานมากกว่าออกหวานมากกว่าจะเป็นแบบว่ารสชาติขององุ่นน่ะเดี๋ยวลองอีกสักลูกหนึ่ง ชิม กินไปก็อร่อยดีนะเหมือนขนมเด็กกันแหละ ไม่รู้แพงอะไร <laughs> ถ้าเอาไปแช่เย็นมันก็คงจะแบบว่า หวานชื่นใจอ่ะ แป๊บเดียว หมดไป3ลูกแล้วเหรองั้น ลูกที่4เลย โอ้ กินไปก็เพลินดิ ไหนก็มีองุ่นเคียวโฮ ของแท้มาแล้ว เดี๋ยวมาลองชิมกันซิว่า จะแตกต่างกันไหม เพราะเคียวโฮเหมือนกัน เคียวโฮเจลลี่กับองุ่นเคียวโฮ อันนี้เอาลูกสีม่วงมา ยังไม่รู้รสชาติ รู้แต่ว่า เป็นองุ่น ยังไม่รู้รสชาติอีก กินอีกหน่อย รสชาติเหมือนมะม่วงสุกอ่ะ ก็มาลองกินดูเนาะทั้งสองอย่าง ก็อร่อยดี งั้นสำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากนะคะสำหรับ การกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ Looknak ตัวกลมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า